แต้ม
หืม
มึงรู้ป่ะ คนบนโลกเนี้ยแม่งมีหลายประเภทมากเลย เนี่ยมึงดูคนนั้นดิคนอกหัก <gasps> หักจริงว่ะ เฮ้ยมึงดูคนนั้นดิ คนล้มเหลว อุ้ยเหลวเป็นน้ำเลยว่ะ
คนเชียร์
เนี่ยอย่างเงี้ยดูนู่นคนน่ารัก เอามึงดูคนนั้นดิ หน้าหม้อ ไอคนเจ้าชู้คุยใหญ่เลยแล้วมึง ดูคนนั้นดูคนนั้น น่ะสับรางไม่เก่งอย่างเงี้ยเขาเรียกไม่เชี่ยว อ่ะมึงดูคนนี้คนนี้
คนไหนคนไหนอีก
เขาเรียกคนสับรางเก่งอย่างเงี้ยเมียเยอะลูก8แฝด3แน่นอน อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคนหัวร้อนเนี่ยเขาเรียกว่าคนจริงอันเนี้ยคนไม่จริง อ่ะมึงดูไอ้หนวดนี่หน้าไหว้ หลังหลอกเฮ้ยโอ้ย
หลังหลอก กูว่าแล้ว
นี่มึงดูคนนี้ อ่าฮะ ไม่เอาอ่ะ คนไม่เอาถ่าน
อ่ะหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะ อ๋อรู้แล้ว
ไหนอ่ะ
มันมีคนอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าคนโง่
อ่ะไหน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  คนนั้นปะคนนั้นปะ
เปล่าเขาบอกคนโง่อ่ะแม่งชอบนั่งคนเดียว
ไหนวะ เอา ไหนวะ
จบแล้วนะครับสำหรับคลิปของพวกเรานะครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็ไลค์ใช่ก็แชร์ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการจะพูดคุยกับพวกเราหรือว่าอยากให้พวกเราทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างของ YouTube นี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดรูปกระดิ่งตรงข้างล่างนี้ด้วยนะเพื่อที่จะได้เป็นการแจ้งเตือนจากทาง channel ของพวกเรานะครับว่าได้มีการอัปเดตคลิปใหม่ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับกระผมไม่มีอะไรแล้วขอบคุณที่ติดตามพวกเรานะครับก็ไม่มีอะไรละบ๊ายบาย